สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 วันนี้กุ้งพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดสดที่ชุมแพนะคะ กุ้งมาตลาดสดที่ชุมแพเนี่ย 2-3 ครั้งแล้วสังเกตเห็นว่าตลาดที่นี่นะคะจะขายปลาร้าเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆคือเป็นตลาดของปลาร้าเลยก็ว่าได้แล้วก็ วางขายแบบใส่กะละมังให้เห็นกันเป็นตัวๆเลยนะคะวันนี้ก็เลยตัดสินใจทำคลิปค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีปลาร้าเยอะจริงๆค่ะก็เลยมาสอบถามกันว่าปลาที่นำมาทำปลาร้าเนี่ยมาจากไหนนะคะแล้วก็ตลาดนี้เป็นตลาดที่ซื้อขายปลาร้าสำหรับกุ้งถือว่าใหญ่มากนะคะเพราะกุ้งไปเดินตลาดสดที่ขอนแก่นที่บางลำพูเนี่ยก็ยังไม่มีปลาร้าขายเยอะแยะขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราตามมารับชมรับฟังกันดูว่าเส้นทางสายปลาแดกที่ตลาดชุมแพเนี่ยเป็นมากันยังไงค่ะตามมาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ชุมแพนะครับ เข้ามาปุ๊บนี่ก็หอมนะครับ มาครั้งที่แล้วก็หอมปลาร้าครับปลาร้าเยอะมากๆ ชุมแพเฮานี่คือปลาร้าหลายนะครับ
ค่ะ
ป่ามาจากไสครับ
มาจาก สุโขทัยค่ะ
อ๋อทั้งสุโขทัยเนาะ ขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะครับ
ปลาร้า
หอมขอมาเที่ยวที่สองนี่ล่ะ พอดีตามมาซื้อเนื้อปิ้งเนื้อย่างเพิ่น หอมมากหอมตั้งแต่อยู่พุ่นอ่ะ ขอบคุณครับ บ่เอาออกนะครับเอาแต่เอาปลาร้าครับเพราะว่ากินบ่เข้ากับปลาร้า แซ่บก็ปลาร้าเนาะ โอ้ปลาแดกบองปลาร้าบองนะ
พี่พาเราข้าวเหนียวขาวเท่าไหร่คะ
เอา10 บาทเบิ่งก่อนว่าหลายบ่10 บาท
แล้วก็ข้าวเหนียวขาว10 บาท อันนี้ต่างยังไง
สีเขียวจะเป็นแมงอันนี้จะเป็น50 บาทค่ะ
มันหมูผสมเนื้อเหรอ
ได้
ครับ
เอา
เป็นหมูเป็นเนื้อผสมกัน
เอาเลือดค่ะ
แบบนี้ผสมกับมีติ
เลือกเอาเลยพี่
จะบอลเป็นถุงไก่ไม่เหมือนกันเนาะ
อันเดียวกันค่ะพี่แต่มันมีธรรมดาดั้งเดิมกับใส่แมงดา
อันไหนแซ่บกว่ากัน
มันก็แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่คนชอบ
เอาวันนั้นพี่กินแมงดาแล้วลองดั้งเดิมดู
ดั้งเดิมจะเป็นสีฟ้า
มาลอง อันแมงดา
เอา2 อัน50 บาทก็ได้มาลดให้ อันนี้ธรรมดาใช่ไหมคะ
แมน
โอเค อันนี้พี่เอากี่ไม้
ครับบ่ได้นับ
นะ
หยิบ
เอาเลยค่ะเอาเลยข้าวจี่เมืองชุมแพบอกเข้าไปอร่อยมากแซ่บมาก
แซ่บหลาย
แซ่บหลายอันนี้7พอไหมคะ
ได้
จะลงช่อง YouTube ครับ
จ้า
ช่องลุงพานทองใจดี ลีลา เจ้าของต้องเว้าเด้อโฆษณานี่
จ้า มานะคะมาถึงร้าน
ข้าวเหนียวแซ่บ
ครับมื้อนี้มาชุมแพเทื่อที่สองครับ
ค่ะ
กินเที่ยวที่แล้วโอ้แซ่บหลายได้ตามมาอีก
จ้า
ปกติเอ้ยกินข้าวเหนียว
ร้านขันทอง
เออ
บ่หลายเหมิด
นะคะเข้ามาซื้อเลย
ร้านหยังเกาะ
ร้านขันทอง
ร้านขันทองนะครับเพื่อนๆนี่
จ้า
ใครผู้ใดมาชุมแพต้องมาซิมมากินครับ
เอออันนี้ก็แซ่บเอง งานพันเก้าบาท
ร้านขันทอง
ไปสองอัน
แต่ว่าเขามานี่ปลาแดกหลายเนาะ
นี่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  นี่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 
จ้า
ปลาแดกหลายเอออันนี้ก็แซ่บอันนี้ปลาหยังนี่
แซ่บเด้อ 20 บาท
ปลาหวานค่ะปลาหวานงาใช่ค่ะ
ปลาหวานปลาหวานงา เป็นปลาหวานซึ่งผสมกับช้างนะครับเป็นมีงา
ใช่ใช่มันต้องเป็นช้างค่ะมันไม่ค่อยมีงา
อืม
ปล่อยมุกปล่อยมุก
<laughs> เออ ไอ70 30 100 140 140กับวันนี้50 190เอาแค่นี้ใช่ไหมคะ
ปลานี่ครับแซ่บหลายเป็นตาแซ่บหลายขายตั้งแต่จักโมงนี่ครับ
ขายตั้งแต่ตี 5จนถึง5 โมงเย็นค่ะ
ตี 5ฮอด5 โมงแลงนะครับแต่ว่าคันหมดก่อน5
ค่ะ
โมงแลงก็เซาขาย
ค่ะ <laughs> ตอน310
ครับร้านนี้
บาท
ขายซุมื้อครับบ่มีหยุด
ค่ะ ค่ะ
คันมาเห็นแล้วบ่อยู่นั่นคือมื้อหยุด
นี่ไงชื่อร้านเพื่อนนี่ไง
จ้า
ถ่ายแล้วร้านเพิ่นถ่ายแล้ว
โอเค
นี่นะครับ ถามมันเรื่องปลาร้าปลาร้านี่เป็นปลาจากไสครับ
ปลากระดีจากสุโขทัยค่ะ
โอ
อ๋อมาจากสุโข้ทัย
ค่ะ
มาขึ้นมาไกล
เห็น ปลาร้าหลายเนาะชุมแพนี่
ใช่ค่ะมันเป็นเมืองปลาร้าค่ะ
อ๋อเมืองปลาร้านั่นล่ะ
ค่ะ
เขารับมาจากไหนอ่ะ
กลิ่นหอมสุโขทัยสุโขทัย
ปลาร้ามาจากสุโขทัยค่ะ
สุโขทัยหมดเลยอ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ปลาร้านี่เราเฮ็ดเองบ่
สุโขทัยพิษณุโลกปลาร้าน่ะมันจะมาจากโรงงานแต่ว่าเวลาเขาบองเขาจะบองเอาเองค่ะ
อ๋อบองเอง
อ๋อ
ใช่ค่ะทำเอง
ค่ะ
หมายถึงแจ่วบองนี่ล่ะเราเฮ็ด
อืม
ใช่ค่ะเราทำเองใช่ค่ะแต่ปลาร้าเราสั่งเขามา
เองเนาะ อืม
อืม
ปลาร้าที่เป็นปลาร้านะแล้วเราเอามาปรุงเครื่อง
อืม ปลาอิหยังจั่งเฮ็ดแจ่วบองแซ่บปลากระดีอย่างเดียวเนาะอ๋อ
ปลากระดีค่ะปลากระดีค่ะ ค่ะ ปลากระดีภาษาอีสานเรียกปลาขี้เดือด
ได้ความรู้ ปลาขี้เดิดครับปลา
ไปที่เดิม
ค่ะ <laughs>
ขี้เดิด <laughs> โอ้
อ๋ออันนี้ก็ใช้ปลาร้าจากสุโขทัย
ต้องปลากระดี
ใช่ค่ะปลาร้าสุโขทัยปลาร้าสุโขทัยพิษณุโลก
อืม
แต่ว่าคนเฮ็ดนี่
ได้หมด
อ๋อ
จากชุมแพแม่นบ่
ใช่ค่ะอยู่ชุมแพค่ะ
เออ
ชุมแพขอนแก่นเรา
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้หลากหลายด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ
สัมภาษณ์ไปกินข้าวเหนียวไปเลย
อันนี้ก็ร้านเจ้าของบ่นี่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ร้านแจ่วบองเนาะ
ไปไปโค้ดอะตรงมะกระมังจะบองอะโค้ดยัง
ค่ะ ได้
อืม
คุณพี่คนแล้วพี่จะทายเอาเลย มันจะได้
โคเลปะ
โอ้
ใช่ใช่โค
โคเล
เออ
เลีเลยพี่เอาเลย
โคเลโคเล
ใช่
เป็นตอนๆเลยนะคะเพื่อนๆ
อืม โอ้ตอนๆเลยครับผู้ใดมักสีกตอนก็มาเด้อนี่แหละครับ
คุณอ่ะ มา เนี่ย
ใช่ค่ะมีแบบเป็นสับก็แบบเป็นตอน
อันนี้เป็นตอนเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นตอนเป็นตอนอืม
คุณอ่ะบื้อน้ำลายไหลใช่ไปน้ำลายไหลไป
จิ้มได้ไหมพี่จิ้มจิ้มใส่ได้ไหมนะเออเอาข้าวเหนียวจิ้มแล้วก็ไทยไทยได้ไหมนะเออ
เออ เฮ้ยได้สั่ง
เลยก็ย่านเลยก็ย่าน
ไม่ย่านหรอก
เลยก็ย่านเจ้าของว่าเนาะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ว่าหรอกเออ
อืม
อืม แซ่บมาก แซ่บแซ่บ คือแล้ว
อืม
สองปุก สะใจมาก กินข้าวเหนียวได้เยอะ ใส่ที่ไป ก็ขาย
อ๋อ
ทำเองนี่
อืมผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดน่ะ
เจ๊ขันทองครับ
อ๋อ
เจ๊ขันทองเป็นคนผลิต
อืม แม่ตากับยาย
พ่อครับ
อ๋อครับครับ
แม่กับพ่อเป็นคนผลิตแล้วก็เอามาให้น้องขาย
อืม ธุรกิจครอบครัวใหญ่ตัวนี้
ครอบครัวสามารถสั่งได้ครับ
เดี๋ยวนะ มีขายออนไลน์บ่นี่
นี่ค่ะ
<laughs> อ่ะขอเบอร์โทรครับออนไลน์
0862357600
แต่ว่าบ่มีเพจมีหยังเนาะสั่ง
มีค่ะเพจเจ๊ขันทองเลยค่ะ
เจ๊ขันทอง
ใช่ค่ะเพจเจ๊ขันทอง
เดี๋ยวเขาจะแปะเพจให้ครับ แปะเพจให้พร้อมนะตรงนี้เลย ครับเจ๊ขันทอง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไอ้เพิ่นมีเพจแล้ว
เดี๋ยวนี้ต้องอย่างนั้น
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อืม มีแบบเป็นขวดเป็นนั่นเนาะ
เป็นตัวนะโค้ช
อืม อันนี้ปลานิลมั้งนี่แม่นบ่ มันจะตัวใหญ่ๆปลานิล เป็นเมืองปลาร้าอีหลีครับ ชุมแพโอ้ยปลาร้าหลาย หลายอีหลีครับ อืม ครับ คันอยากกินปลาร้าแซ่บๆปลาร้าบองเนาะชุมแพ เป็นไดแม่กุ้ง
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเนาะ
ค่ะที่ไปกินไป
อันนี้มาเที่ยวที่สองนะเฮา
มาค่ะ
มาเย
ข้าวเหนียวแซ่บ
ชุมแพครับ ชุมแพบ้านเฮา
ปลาร้าบองแซ่บหลาย
ชุมแพ
เนี่ยค่ะ
อืม อืม มีปลาร้าปลากระดีคงใจเป็นแบบนี้เนาะ
เนี่ย
โอ้ยอยากกันบันทึกกินไปพี่น้อง ได้กินเนาะเป็นแต่แซ่บดีๆครับ
หอมห่วยๆ
หอมหอมครับ
อืม
คนมักปลาร้าคือซุมเฮานี่แซ่บขนาดครับ
อืม
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวแซ่บเป็นแต่แซ่บ ขออนุญาตถ่ายรูปครับ <laughs> ไปลงช่อง YouTube ให้ ปลาร้าอยู่นี่หลายเจ้าอยู่นี่ครับกะผู้ใดอยากได้ปลาร้าก็มาเลยครับ ชุมแพ ตลาดอยู่ชุมแพครับหลายอีหลี อยู่ในซอยนี่ก็เต็มเลยครับที่ปลาร้านะครับ